มาลองเข้าระบบการยื่นบัญชีออนไลน์นะครับ หรือ ODS เราก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์ แนะนำเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome กรอก URL เข้าไปนะครับ ซึ่งในช่องนี้นะครับเราก็จะกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรหัส หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็จะมีการส่งรหัสไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ เราก็ใช้รหัสนั้นเป็นรหัสเริ่มต้น สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หากไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้รหัสนี้ได้เลย แต่ต้องจดเอาไว้ เราก็กรอกรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมตรงนี้ แคปชั่นนะครับ หรือเป็นตัวอักษรตัวเลขเป็นสีด้านล่างนะ ถ้าไม่ชัดเจนก็สามารถกด Random หรือสุ่มให้มันเปลี่ยนไปได้นะ บางครั้งอาจจะเห็นตัว B อาจจะเห็นเป็นเลข 6 ก็ได้ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเรามองไม่ชัด ก็พิมพ์รหัสตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ในส่วนนี้นะครับ รหัสยืนยันก็จะถูกส่งไปที่โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้นะครับ นี่ครับ รหัสก็จะส่งเข้าไป แล้วก็กรอกรหัส OTP นะครับ เนี่ยครับ รหัส OTP นะครับที่ส่งไป กรอกรหัสเพื่อยืนยันครับ แล้วก็กดเข้าใช้งานระบบ เป็นหน้าที่เข้าระบบนะครับ ก็จะแสดงนะครับชื่อนะครับ แล้วก็กรณีในที่นี้ผมเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่เคยกดเพิ่มบัญชีนะครับ ก็กดไปที่เพิ่มตำแหน่งนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการบันทึกนะครับ ชื่อผู้มีหน้าที่ยื่น ในกรณีที่เราจะเพิ่มตำแหน่ง หรือเป็นการลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ ยังไม่มีประวัติหรือผู้มีหน้าที่ยื่น เราก็เข้าไปที่หน้านี้นะครับ จะประกอบด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักที่ลงทะเบียนไว้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็ชื่อนะครับ เราก็ติ๊กเลือกที่คำนำหน้าชื่อ แล้วก็กรอกชื่อนะครับ ไม่ต้องมีคำนำหน้านะ ตัวนี้มันจะมีคำนำหน้าอยู่แล้ว ไม่ต้องพิมพ์คำว่านายนะครับ ในส่วนข้อมูลที่แสดงแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้คือเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็มีข้อมูลที่เราเคยลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะแสดงอยู่ในชื่อนะครับ นามสกุล มือถือ อีเมลนะครับ ในตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็สำคัญตรงที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะครับ เราต้องกรอกข้อมูลทุกช่องเลยนะครับ ตามมาตรา 102 วงเล็บ 9 นะครับ อบต. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาล อบจ. อบต. นะครับ อยู่ในมาตรา 102 วงเล็บ 9 นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกับปปช.ตัวนี้กดเข้าไปที่ตำแหน่งที่ยื่น แล้วก็กรอกคำค้นนะครับ พิมพ์คำเต็มเลยนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ มันจะแสดงขึ้นมานะครับ เราก็เลือกไปตำแหน่งที่เรามีหน้าที่ยื่นนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ มีตำแหน่งเพียง 2 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ นายกแล้วก็รองนายกนะครับ จะเลขานุการนายกอบต.จะไม่มีหน้าที่ยื่นแล้วครับ ในที่นี้ ยื่นในตำแหน่ง รองนายกนะครับ ก็กดเลือกเข้าไป จากนั้นสังกัดนะครับ หลายๆคนยังสับสนนะ สังกัดเราสังกัดอบต.นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วกดเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะไปกรอกเป็นกระทรวงมหาดไทย หรือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่สังกัดที่แท้จริงก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลที่ ทำงานอยู่ หน่วยงานนะครับก็เลือกเข้าไปเลยครับ สมมุติว่าอยู่อบต.หานทราย กรณีที่ยื่นนะครับ ตามกฎหมายใหม่นะครับ ก็มีหน้าที่ยื่นของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ตัดกรณียื่นพ้นจากตำแหน่งมาแล้ว1ปีออกไปก็เหลือเพียงกรณีเข้ารับตำแหน่งหรือพ้นจากตำแหน่ง ในที่นี้จะเป็นการยื่นเข้ารับตำแหน่งครับ ส่วนวันที่นะครับ เราก็เลือกวันที่มีหน้าที่ยื่นครับ ในที่นี้คือวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จังหวัด ก็กรอกเข้าไป นะครับอำเภอ คำสั่งนะครับ ถ้าเรามีเลขที่คำสั่งเราก็แนบเข้าไป แล้วก็ไฟล์คำสั่ง เราสามารถแนบไฟล์คำสั่งได้นะครับ ในนี้ผมก็แนบคำสั่งแต่งตั้งรองนายกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องกรอกก็ได้ครับ แต่เราต้องแนบ ผมแนะนำนะ แนบ ไฟล์คำสั่งไปด้วยนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่สำคัญ แล้วกดเพิ่มข้อมูลเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แสดงขึ้นมา ผมลบตัวนี้ออกไปก่อน จะซ้ำกัน ตัวนี้คือ ข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะสามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ในที่นี้เราก็เพิ่มข้อมูล ก็สำคัญนะครับ ก็คือเครื่องหมายดอกจันสีแดงนะครับ อายุวันเดือนปีเกิดนะครับ สถานภาพ อย่าลืมกรอกสถานภาพนะครับ โดยการกดนะครับ โสดสมรสหย่าไม่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาตามที่ป.ป.ช.กำหนดและนี่ก็เลขที่บ้านเราก็กรอกเข้าไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถ เปลี่ยน ได้นะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ โดย กดไปที่นี่นะครับ แล้วก็เพิ่มเบอร์นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลแล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ ผมยังไม่เพิ่มนะครับ เนี่ยกรณีมี error นะครับ ขึ้นมาว่าพบข้อมูล3รายการวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้องกรุณากรอกวันเกิดกรุณากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือไม่ถูกต้องโอเค ต้องกรอก ข้อมูลนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่มีเครื่องหมายดอกจัน นะวันเดือนปีเกิดต้องกรอกเข้าไปด้วย ไม่งั้นจะบันทึกไม่ได้นะครับสมมติว่าผมบันทึกเรียบร้อยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าอื่นๆนะอันนี้คือรายได้ หน้ารายได้แล้วก็กรอกเข้าไปรายได้คือรายได้ต่อปีโดยประมาณนะไม่ต้องเป๊ะก็ได้ ประกอบด้วยรายได้ประจำครับเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนที่ได้เป็นประจำนะครับถ้าได้เป็นรายวันประจำทุกวันสม่ำเสมอก็คำนวณเป็นปีนะครับหรือเป็นเดือนก็คำนวณเป็นปีคูณ12ก็รายได้อื่นๆนะครับนี่คือรายได้ที่แสดงในบัญชี ส่วนอีกรายได้หนึ่งนะครับเป็นรายได้ตามแบบพดรายจ่ายรายจ่ายเราก็กรอกเข้าไปด้วยนะครับ รายได้ตามแบบพดนะครับเราก็เพิ่ม แล้วก็กรอกประเภทพดอะไร90หรือ91 90คือพดที่รวมรายได้ทุกประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค้าขายหรืออย่างอื่นนะครับ ส่วน91จะเป็นรายได้ประเภทเงินเดือน อย่างเดียวนะครับ เราก็กรอกเข้าไปปีภาษีไหน ในที่นี้เรายื่นบัญชีมีหน้าที่ยื่นนะครับ17พฤศจิกายน2566นะครับก็ยื่นปีภาษีก่อนหน้านะครับพดปีก่อนหน้าก็คือปี65แล้วก็กรอกจำนวนรายได้เข้าไป เอกสารสำคัญเลยนะครับที่ต้องแสดงนะครับ ในที่นี้ก็เลือกไปที่แบบพดนะข้อมูลแบบนะครับเราสามารถ แทรกเป็นไฟล์ JPEG ก็ได้นะแต่ถ้าเป็นแบบพดมีหลายหน้าแล้วก็รวมเป็นไฟล์เดียวเป็นไฟล์ PDF นะครับเดี๋ยวขอดูรายได้ก่อนนะ มี รายได้นะครับ ดูที่หน้าที่2นะ มาตรา 40 วงเล็บ 1คือพวกเงินเดือนค่าตอบแทนที่ได้เป็นประจำเนาะส่วนใหญ่ข้าราชการจะมีตรงนี้ 40 วงเล็บ 2ก็พวกเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมอะไรเงี้ยครับถ้ามีนะ เราไม่เอารายได้คงเหลือไปลงนะครับเราเอารายได้ก่อนหักค่าใช้จ่ายนะ บางคนมีขายของด้วยก็ดูรายได้ในส่วนนี้นะในนี้ก็คือ 262,039 บาทนะครับบวกกับ 404,020 บาทนะ เราก็กรอกข้อมูลเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็บันทึก อย่าลืมเลือกนะครับประเภทพงด เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีรายได้สรุปรายได้นะครับตามแบบพงด ตัวนี้ที่เรายื่นไปสามารถเปิดไฟล์ได้นะครับเปิดเข้าไปดูได้เห็นไหม นะครับเปิดได้ โอเคนี่เป็นตัวอย่างการยื่นแบบคอดอเนาะต่อไปพวกรายได้เกี่ยวกับรายการทรัพย์สินและหนี้สินนะคล้ายๆกันเลยนะครับรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ถ้าจะเพิ่มข้อมูลนะครับเงินสดนะครับ ถ้ามีนะ เงินฝากนะครับ เงินลงทุนเงินให้กู้ยืมที่ดินโรงเรือนสิ่งก่อสร้างยานพาหนะสิทธิสัมปทานทรัพย์สินอื่น มาดูที่เงินฝากก่อนนะครับส่วนใหญ่ทุกคนต้องมี ก็เลือกไปที่ธนาคารเนาะธนาคารอะไร พิมพ์ค้นหาได้นะครับ ทีนี้ผมเลือกกสิกรไทย แนบไฟล์ไปแล้ว แนบไฟล์ไปแล้วเลขที่บัญชีใส่เลยเพราะว่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัด เก็บเอกสารนะครับไฟล์ภาพไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์เอกสารที่ต้องยื่นบัญชีให้เป็นระบบนะครับเพื่อ แล้วก็การตั้งชื่อไฟล์เพื่อจะนำเข้าข้อมูลได้ง่ายนะแล้วก็สามารถค้นหาได้ง่ายด้วยนะอันนี้คือเลขที่บัญชีเนาะ เลขบัญชีสมมุตินะจริงๆเลขมันไม่เป็นแบบนี้หรอกสาขาก็กรอกไปด้วยเนาะ สาขาบุรีรัมย์สมมตินะครับ ทวีกิจ อาซ่า ซูเปอร์เซ็นเตอร์ ประเภทบัญชีนะครับ วันที่แสดงนะครับในที่นี้ คลิกง่ายๆเลยนะครับถ้าเรา วันที่ 11วันที่ 17 พฤศจิกายนเนาะสมมติวันที่มีหน้าที่ยื่น 11 พฤศจิกายนปี 66 รายการเคลื่อนไหวนะครับมีไม่ถึงวันที่ 17 เอาก่อนนั้นนะสมมุติว่ามีวันที่ 15 นะครับ เราก็เลือกวันที่ 15 เนาะดูใน statement นะครับเดี๋ยวไปดูกัน รายการเคลื่อนไหว ตัวนี้ก็สิ้นสุดถึงวันที่ 17 พอดีเลยนะครับ 17 เห็นไหมครับรายการ 17 มี 2 รายการเนาะ รายการ 17 มี 2 รายการนะครับผมก็จะใช้ 17 ล่าสุดนะครับก่อนวันใหม่เนาะก็คือ 17 ที่มียอดถอน 100 บาทนะครับเป็น 6,321 บาท 52 สตางค์ตัวนี้นะครับ 6321.52 เมื่อกี้เรากรอกข้อมูลไปแล้วเนาะ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูใหม่นะ เรากรอกข้อมูลไปเมื่อกี้นะครับ แก้ไขก็ได้นะเรากรอกไปแล้วเนาะ กรอกจำนวนเงินนะครับแล้วก็แนบไฟล์นะอย่าลืมแนบไฟล์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่ต้องปกปิดนะครับ ก็จะเลือกไฟล์ที่มันปกปิดเลขบัญชีธนาคารด้วยนะครับ เห็นไหมครับวันที่ 17 วันที่มีหน้าที่ยื่นของเรานะ17 พฤศจิกายนนะครับ มี 2 วันนะเราก็เลือกวันที่ 17 สุดท้ายนะครับก่อนเป็นวันใหม่ 6,321 บาท 52 สตางค์อันนี้ก็กรอกเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับการยื่นการแนบเอกสารไม่ยากเลยนะครับสามารถทำได้แล้วที่สำคัญนะครับสามารถทำได้ในโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือทำได้นะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ยากนะครับ สามารถทำได้ในโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต แต่โทรศัพท์มือถือถ้าขนาดจอน้อยกว่า 6 นิ้วนะครับหรือ 6 นิ้วก็ยังเล็กนะ มันจะต้องเลื่อนหาหน่อยนะแต่มันจะง่ายตรงที่ว่าเราจะแนบเอกสารน่ะเรามีกระดาษที่เราปริ้นสำเนาอะไรมานะปกปิดข้อความอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นตำแหน่งที่มีหน้าที่ แสดง เปิดเผยเนาะเช่นนายกอบตอะไรเงี้ยก็จะมีเอกสารส่วนหนึ่งที่มันต้องปกปิด แต่ถ้าเป็นรองนายกตำแหน่งอื่นไม่ต้องปกปิดก็คือแนบเอกสารแบบเดียว แล้วก็เซ็นกำกับในนั้นนะแล้วถ่ายรูปเลย ที่การไม่ยากเลยนะครับถ่ายรูปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับกดสมมติแนบไฟล์ คำสั่งกันแล้วกัน ในไฟล์ของบัญชีก็แนบแบบเดียวกันได้นะ ก็วิธีการคล้ายๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูป ไฟล์คำสั่งอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เอกสารเป็นรูปภาพเนาะถ่ายภาพแรกมันก็จะอยู่อันดับไฟล์ล่าสุดตัวนี้ครับเห็นไหม จิ้มเข้าไปเลยอันนี้ของ Android นะของ Samsung Android ง่ายมากเลยครับเนี่ยก็แนบไฟล์ได้แล้วนะครับ ก็กดแก้ไขเนาะเสร็จแล้ว ระบุเลขที่คำสั่งอ๋อโอเค ใส่เลขที่คำสั่งเนาะในที่นี้ก็ 318/2566 เลือกวันที่ที่มีคำสั่ง 17 พฤศจิกายนขออภัยนี่พิมพ์ผิด สมมติวันที่ 17 ก็แล้วกันนะแก้ไข ปึ๊บ เสร็จแล้วเห็นไหม แนบไฟล์ได้แล้วนะครับแล้วก็ลองดูเอกสาร กดดูก็คือกดเนี่ยครับเห็นไหมนี่ ซูมเข้าไปดูปึ๊บ สีฟ้าๆนะครับกดเข้าไปเลย นี่เป็นไงไฟล์ที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับ ไฟล์คำสั่งเนาะ เสร็จแล้ว
เมื่อบันทึกข้อมูลบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย อย่าลืมกดไปที่ปุ่มยื่นบัญชีนะครับ ปุ่มนี้ไม่อย่างนั้นบัญชีที่เราเตรียมไม่หมดไม่หายไปไหน แต่ยังไม่ได้ยื่น อย่าลืมกดปุ่มยื่นบัญชีด้วย ตรวจทานให้เรียบร้อย แล้วก็กดปุ่มยื่นบัญชี เป็นการส่งบัญชี เมื่อยื่นบัญชีกดปุ่มยื่นบัญชีเรียบร้อย บัญชีจะอยู่ในสถานะติดตามนะครับ อยู่ในช่องสถานะติดตามที่เรายื่นไปแต่ละครั้ง เราสามารถกดพิมพ์บัญชี หรือกดใบรับใบส่งครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าเรายื่นบัญชีแล้ว สร้างบัญชีเสร็จแล้วโอ้ใช้เวลานานอยู่นะ เราก็สามารถเปิดดูบัญชีที่สร้างเสร็จแล้วได้เลย นี่ก็เป็นการใช้งานระบบการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินออนไลน์หรือ ODS มีข้อสงสัยประการใดก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ